คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน มาแล้วรางวัลหนังไทย เมินเงิน 2 ล้าน คุณสนานจิต บางสะพาน ประธานชมรมวิจารณ์บันเทิง ยันไม่ได้รังเกียจรังงอน เจตนาดีของคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ที่ยื่นหยิบให้ เหตุผลที่ไม่รับก็แค่ไม่อยากข้องเกี่ยวกับเงินหลวงที่มีขั้นมีตอนในการเบิกจ่าย ซึ่งเจ้าหน้าที่ในชมรมหรือแม้แต่ประธานเองไม่ได้มีความรู้เรื่องเอกสารราชการ เกรงผิดพลาดอะไรไป จะเสียหายเสียชื่อเสียง หรือดีไม่ดีอาจมีคดีความติดคุกเอาได้ แต่แม้จะไม่ได้เงินสนับสนุนจากซอฟต์พาวเวอร์ งานประกาศผลรางวัลภาพยนตร์ไทย ชมรมวิจารณ์บันเทิง ก็ยังคงจัดอยู่เป็นปกติดังทุกปีที่ทำมา วานซืน คุณสนานจิตได้กรุณาส่งข่าวทาง Line ให้ผมอ่าน จึงได้รู้ว่าชมรมวิจารณ์บันเทิง กลุ่มสื่อมวลชนมืออาชีพ และนักวิจารณ์ผู้รักหนังไทย ได้เตรียมจัดงานประกาศผลรางวัลภาพยนตร์ไทย ชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ 32 ประจำปี 2566 ขึ้นในวันพุธที่ 17 กรกฎาคมนี้ ที่หอศิลป์ศูนย์วัฒนธรรม โดยครั้งนี้ได้รวบรวมผลงานหนังไทยตลอดปี 2566 มอบ 19 รางวัลคุณภาพ เพื่อเป็นบทพิสูจน์การทำงาน และกำลังใจให้กับคนเบื้องหน้าและเบื้องหลัง พร้อมทั้งผลักดันโปรเจกต์ใหญ่ของชมรม คือสารคดีบันเทิง โลกของภาพยนตร์ไทย ให้เกิดเพื่อเป็นประโยชน์กับคนทำหนังรุ่นใหม่ๆ และพัฒนาวงการหนังไทยต่อไป ทั้งนี้ในวันประกาศผลจะมีการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Live ตั้งแต่เวลา 13:30 น.เป็นต้นไป นี่ก็นำมาบอกกล่าวเอาไว้ เผื่อใครที่มีผลงานในปีที่ผ่านมาจะได้ไปร่วมลุ้นร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจให้กันและกันจะได้ไม่พลาด มีคนถามผมว่าทำไมงานประกาศผลรางวัลภาพยนตร์แต่ละสถาบันจึงมาจัดเอากลางปี ทำไมไม่จัดต้นปีเหมือนแต่ก่อน ซึ่งผมก็ได้แต่ยิ้มโดยไม่มีคำอธิบายให้คนที่ถามได้ ครั้นจะถามคุณสนานจิตหรือถามประธานสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ ก็ขอสารภาพตามตรงเสียตรงนี้ ปัจจุบันใครเป็นประธานใครเป็นเลขาธิการผมไม่รู้เลยจริงๆ หรือต่อให้รู้ผมก็เห็นจะไม่ถาม เพราะรู้เหตุผลไปก็ไม่เห็นเกิดประโยชน์โพดผลอันใด จะจัดเดือนมกราคม หรือจัดกลางเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาค่าก็ไม่ต่างกัน ฉะนั้นก็เอาตามที่พี่เอาที่เขาสบายใจ จะจัดจะแจกกันเมื่อไหร่หาใช่สาระ แต่แก่นมันอยู่ที่รางวัลว่าได้พิจารณาคัดเลือกด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและโปร่งใส และที่สำคัญผู้รับมีความภาคภูมิใจหรือไม่มากกว่า อย่างรางวัลภาพยนตร์ไทยชมรมวิจารณ์บันเทิงนี้ ต้องยอมรับว่ามีมาตรฐานมีความน่าเชื่อถือ และศรัทธายอมรับของผู้ทำงานในแวดวงภาพยนตร์มาตลอด 31 ปี ส่วนจะตรงใจหรือถูกใจ หรือผิดหวังกับผลงานรางวัลนั้นถือเป็นเรื่องธรรมดาเพราะการมอบรางวัลไม่ว่าจะเป็นของสถาบันไหนต่อให้เป็นออสการ์จะให้เป็นถูกตาตรงใจของทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้บางปีผมก็ให้เห็นค้านกับสายตากรรมการของชมรมวิจารณ์บันเทิงก็มีแต่ผมก็เว้นที่จะไม่พูดหรือวิจารณ์วิพากษ์โดยมั่นใจในความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมของคุณนครวีรประวัติในฐานะประธานชมรมมาตั้งแต่ยุคก่อตั้งจนเพิ่งมาปล่อยมือไปเมื่อปีก่อนนี้เองมายุคของคุณสนานจิตหรือที่ใครต่อใครเรียกขานติดปากว่าเสือเตี้ยก็ยังพอจะมั่นใจได้ในเรื่องของความตรงไปตรงมาขนาดเงินทั้ง2 ล้านพี่ท่านยังปอกปัดหน้าตาเฉยพูดมากจะหาว่าอวยงั้นก็บอกไว้แค่นี้อย่าลืมวันที่ 17 กรกฎาคมไปพบไปรวมตัวกันที่หอศิลป์ศูนย์วัฒนธรรมก็ตรงแยกปทุมวันที่พวกสามกีบเขาชอบไปจัดกิจกรรมกันนั่นแหละ ไปลุ้นไปเชียร์ไปเป็นกำลังใจให้เสือเตี้ยกันหน่อยคอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน